โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ สำหรับนาคาพารวยนะคะ พบกันตอนบ่ายนะคะ ตอนเช้าก็อาจจะมีคน ได้ไปกินขนมกันบ้างนะคะ วันนี้ก็มาดูนิเคอิช่วงบ่ายนะคะ วันนี้นะคะนาคาพารวยนะคะ ชอบเด่นก็คือชอบเลข8นะคะ วันนี้นะคะ เลข9นะคะ แล้วก็เลข0นะคะ แต่วันนี้นะคะที่จะมาก็จะมีเลข90นะคะ89นะคะ แล้วก็จะมีตัว80อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือถ้าสนใจตัวไหนก็ลองกดตามหรือไว้เสี่ยงทายได้นะคะ ต่อไปเรามาดูฮั่งเส็งช่วงบ่ายนะคะ ของเราก็จะเด่นนะคะ3นะคะ4 5นะคะ ที่นาคาพารวยชอบก็ชอบเป็นตัว4 5นะคะ แล้วก็ตัว3 4นะคะ ตรงนี้ แล้วก็3 5อีกตัวหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็ถ้าใครชอบก็ลองดูนะคะ ต่อไป มาดูจีนบ่ายนะคะ ที่เด่นก็จะมี6นะคะ มี7นะคะ มี8นะคะ ที่เราชอบก็คือ6 7นะคะ แล้วก็7 8นะคะ แล้วก็ตัว8 6นะ ตรงนี้ก็ลองไปเสี่ยงโชคดูนะคะ ก็ถ้าชอบก็กดกระดิ่งกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ยังไงก็วันนี้ขอให้ทุกคนรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ